เชื่อไหมทุกคนว่าเดี๋ยวนี้กำตังไป สองร้อยห้าสิบ บาทก็กินบุฟเฟ่ซาซิมิได้แล้วที่ดารูมะ
อืมมันไม่คาวอ่ะ
こんにちは。
คือจะมาเล่าให้ฟังว่าดารูมะเนี่ยเขามีโปรดี คือเราจะต้องไปซื้อบัตรจับมืออะจึ๊ยไม่ใช่ คือเราจะต้องไปซื้อคูปอง แต่ขั้นต่ำเนี่ยคือต้องซื้อทั้งหมด สิบ ใบนะ ตกใบละประมาณ สองร้อยสิบสี่ บาท แต่ที่บอกว่า สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยก็คือรวมค่าน้ำแล้วจะประมาณนี้ ซึ่งเมนูของเขาก็เยอะพอสมควรนะ แต่มันมีทริคที่ควรรู้อยู่ว่าเราจะต้องเข้าไปในแอปของมันและกดจองโต๊ะนะ จะทะเลอะทะล่าเข้าไปไม่ได้ แต่ควรจะไปสาขาที่คนเยอะๆหน่อย เพราะว่าวัตถุดิบมันจะได้หมุนเวียนตลอดเวลาไม่ค้างสต็อก เราจะได้กินอาหารที่สดใหม่ ส่วนตัวผมเนี่ยไปมาแล้วสองรอบ แล้วรอบที่สามเนี่ยก็ซื้อบัตรมาแล้วสี่ใบ แต่อีสัตว์เอ้ยเลิกกับแฟนพ่องตาย พูดแล้วหงุดหงิดไม่แดกแล้วแซลมอนไปแดกแล้ว
ของโปรดของไอ้ไฟ
แต่มากินคนเดียวปะเนี่ย
อืม
แต่มากินคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
อืม
เริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
สัตว์เอ้ย กว่าจะได้กิน
โอ้ลนลนด้วยลนด้วยนี่นี่เบื้องหลังนะครับ
ตื่นตื่นนะตื่นตื่นตื่น
ตื่นตื่นกล้องนะครับตื่นกล้อง <laughs> ลนลนลน
ชอบ ไม่ไหว